สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Story Being และนี่คือรายการวรรณกรรมในสวนชีวิตครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวรรณกรรมเสียดสีเล่มสำคัญอีกเล่มหนึ่งของวอลแตร์ นักคิดแห่งยุคเรืองปัญญาครับผม ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า L'Ingénu หรือในชื่อภาษาไทยเท่ๆเลยว่า คนเถื่อน ตีพิมพ์ครั้งแรกปี 1767 ครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยครับ มีทั้งจากเว็บไซต์ของมูลนิธิวอลแตร์โดยตรงเลย
อันนั้นจะค่อนข้างเป็นข้อมูลเชิงวิชาการหน่อยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีหน้าวิกิพีเดียที่สรุปโครงเรื่องไว้ได้ดีมาก มีข้อมูลจากมุมมองร้านหนังสือในไทย อย่างศูนย์หนังสือจุฬา แล้วก็บทความชีวิตของวอลแตร์จากนิตยสารสารคดี เพื่อให้เราเห็นภาพรวมกว้างขึ้นด้วยครับ
ค่ะ และเป้าหมายของเราในวันนี้คือ อยากจะมาสำรวจกันว่าทำไมเรื่องราวของคนเถื่อนผู้จริงใจคนนี้เนี่ย ที่วอลแตร์เองถึงกับเคยบอกเลยนะคะว่า ดีกว่าผลงานชิ้นเอกอย่างกองดิดเสียอีก
โอ้เขาบอกอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเพราะมันสมจริงกว่า เราเลยอยากจะมาดูกันว่า อะไรที่ทำให้สายตาของคนนอกที่ถูกมองว่าไร้อารยธรรมเนี่ย สามารถวิพากษ์วิจารณ์สังคมได้แหลมคมขนาดนั้น
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า คือวอลแตร์เขียนเรื่องนี้ตอนอายุ 73 แล้วนะครับ
ถือว่าอาวุโสมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเขาใช้ขนบการเขียนที่นิยมกันในยุคนั้นคือ การสร้างตัวละครที่เป็นคนนอกหรือ outsider ขึ้นมา
อ๋อ เอาคนนอกเข้ามาในสังคมเพื่อสะท้อนภาพสังคมนั้นๆ
ถูกต้องครับ
ตัวละครเอกของเราในเรื่องนี้ก็คือ เป็นชาวฮิวรอน ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองอเมริกัน เขาเดินทางจากอเมริกาเหนือมาฝรั่งเศส เขาเลยถูกเรียกว่าเป็นลูกแห่งธรรมชาติ หรือ Child of Nature
เพราะว่าโตมานอกวัฒนธรรมยุโรปโดยสิ้นเชิง
ใช่ค่ะ ทำให้มุมมองของเขาเนี่ยบริสุทธิ์มาก ตีความทุกอย่างแบบตรงไปตรงมาตามตัวอักษรเลย ไม่มีอ้อมค้อม ซึ่งวอเทก็ใช้สายตาซื่อๆเนี่ยแหละค่ะ เป็นเครื่องมือชั้นเยี่ยมเลย
ในการส่องให้เห็นความย้อนแย้งความไม่มีเหตุผลของสังคมฝรั่งเศสในยุคนั้น
ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้มีตัวอย่างที่ผมว่าตลกและเห็นภาพชัดมากเลยครับ จากวิกิพีเดียเล่าว่า พอตัวเอกได้อ่านคัมภีร์ไบเบิลครั้งแรก เขาไปเจอเรื่องการเข้าสุนัตหรือ circumcision
ค่ะ
เขาก็เชื่อตามนั้นเลยนะ ไม่ได้คิดว่าเป็นแค่ธรรมเนียมโบราณ
อ๋อ คือจะทำจริง ๆ เลย
ใช่ครับ ถึงขั้นไปตามศัลยแพทย์มาเลยนะ เพื่อจะทำพิธีให้มันถูกต้องตามคัมภีร์
โอ้โหจริงจังมาก แล้วก็มีอีกเรื่อง ตอนจะรับศีลล้างบาป คนอื่นเขาก็เข้าโบสถ์กันใช่ไหมคะแต่เขากลับไปยืนรอในลำธาร
ครับ อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะเขาเห็นภาพในพระคัมภีร์ว่ายอนทำพิธีให้พระเยซูในแม่น้ำจอร์แดน เขาก็เลยคิดว่าแบบนั้นแหละคือวิธีที่ถูกที่สุด
โอ้โห ตีความตรงตัวเป๊ะๆเลย
ไม่ผ่านฟิลเตอร์ทางวัฒนธรรมใด ๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะ
แต่ผมว่าที่เด็ดที่สุดเลยนะ แล้วก็น่าจะสร้างความวุ่นวายที่สุด คือหลังจากที่เขาสารภาพบาปกับบาทหลวงครั้งแรกเสร็จ
ค่ะ
เขาหันกลับไปเลย แล้วพยายามจะให้บาทหลวงสารภาพบาปกับเขาบ้าง
อ๋อ เพราะคิดว่าต้องทำต่อกัน
ใช่ เขาบอกว่าในคัมภีร์ก็บอกว่าให้สารภาพบาปต่อกัน ไม่เห็นมีตรงไหนยกเว้นให้นักบวชเลย
นึกภาพบาทหลวงตอนนั้นออกเลยค่ะ คงจะไปไม่เป็นแน่ๆ
ผมว่าคงงงไปเลย แต่มันเป็นตลกร้ายที่ชี้ให้เห็นความย้อนแย้งได้เจ็บจริง ๆ นะครับ
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะเรื่องขำๆพวกนี้มันมีอะไรลึกกว่านั้น วอเตอร์แลลลี่ได้แค่เขียนเอาฮา เขาใช้ความซื่อของตัวเอกนี่แหละค่ะ เป็นเครื่องมือตั้งคำถามเลย
ตั้งคำถามว่าอะไรครับ
ว่าพิธีกรรมทางศาสนาที่ปฏิบัติกันจนชินเนี่ย มันเบี่ยงเบนไปจากแก่นแท้ดั้งเดิมในพระคัมภีร์ไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว คือใช้ความจริงใจของคนนอกมาท้าทายสังคมตัวเองว่า ที่ทำกันอยู่เนี่ย
เรากำลังยึดถือแค่รูปแบบหรือเปล่า
ใช่ค่ะ หรือเรากำลังยึดมั่นในจิตวิญญาณของความเชื่อกันแน่ เป็นการวิจารณ์ที่ฉลาดมากค่ะ
ฟังดูแล้วเหม็น ครึ่งแรกของเรื่องจะเต็มไปด้วยความตลกเสียดสีแบบคมๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ มันจริงจังขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ เรื่องราวมันเปลี่ยนโทนไปเลยจนกลายเป็นการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันที่ใหญ่ขึ้น ทั้งศาสนาแล้วก็รัฐในยุคพระเจ้าหลุยที่ 14
ๆ มันเปลี่ยนไปยังไงครับ
คือถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นนะคะ จุดขัดแย้งสำคัญของเรื่องมาจากความรักค่ะ ตัวเอกของเราเนี่ยซึ่งต่อมาได้ชื่อฝรั่งเศสว่าแอกูเดอแกกะบอง เขาไปตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแซงอีฟ
ครับ
แต่ปัญหาก็คือมันมีอุปสรรคเป็นกฎของคาทอลิกสมัยนั้นที่ห้ามไม่ให้พ่อทูนหัวแต่งงานกับลูกทูนหัวของตัวเอง
เดี๋ยวนะครับ แค่เพราะเป็นพ่อทุนหัวกับลูกทุนหัวเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ในมุมมองคนสมัยนี้อาจจะฟังดูไร้สาระมากเลยนะ เหมือนเป็นกฎที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองชัด
วอลแตร์ก็คิดแบบนั้นค่ะ เขาใช้กฎข้อนี้นี่แหละแสดงให้เห็นเลยว่ากฎเกณฑ์ที่สถาบันสร้างขึ้นแบบไม่มีเหตุผลเนี่ย มันขัดขวางความสุขตามธรรมชาติของมนุษย์ได้ยังไง
ๆ เหมือนการตั้งคำถามว่ากฎของใครสำคัญกว่ากัน ระหว่างกฎธรรมชาติกับกฎของสถาบัน
ถูกต้องค่ะ และนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมเท่านั้นเอง
และตรงนี้คือจุดที่เรื่องมันดิ่งลงไปอีกใช่ไหมครับ กลายเป็นเหมือนภาพจำลองของความอายุติธรรมเลย
ใช่ค่ะ ตัวเอกถูกจับเข้าคุกที่บาสตีอย่างไม่เป็นธรรม
ด้วยข้อหาอะไรครับ
ข้อหาว่าเป็นพวกชองเซนิสค่ะ เพียงเพราะเขาดันไปแสดงความเห็นใจคนที่ถูกข่มเหงทางศาสนา
ขอโทษนะครับ ชองเซนิสนี่คือกลุ่มไหนเหรอครับทำไมการเห็นใจคนกลุ่มนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ พวกชองเซนิสหรือแจนเซนิสเนี่ย คือขบวนการปฏิรูปภายในศาสนาจักรคาทอลิกเองค่ะ พวกเขามีความเชื่อที่เคร่งครัดมาก ในบางเรื่อง ซึ่งแนวคิดนี้ไปขัดแย้งกับคณะเยสุอิตที่มีอำนาจสูงมากในราชสำนักพระเจ้าหลุยที่ 14
อ๋อ เป็นความขัดแย้งกันเองภายใน
ใช่ค่ะ พวกชองเซนิสเลยถูกมองว่าเป็นพวกนอกรีต เป็นภัยต่อความมั่นคง การไปแสดงความเห็นใจก็เลยเหมือนกับการท้าทายอำนาจรัฐโดยตรง
ซึ่งเรื่องนี้มันก็สะท้อนชีวิตจริงของวอลแทร์เองเลยใช่ไหมครับ ที่เขาต่อสู้เพื่อเหยื่อของรัฐ โห พอเข้าใจบริบทแล้วยิ่งเห็นภาพความอยุติธรรมชัดขึ้นไปอีกเลย แล้วเรื่องราวของตัวละครหญิงแซงต์อีฟล่ะครับ เธอทำยังไงต่อ
นี่คือส่วนที่เจ็บปวดที่สุดของเรื่องเลยค่ะ เมื่อแซงตีฟพยายามหาทางช่วยคนรักออกจากคุก เธอก็ได้เจอกับความจริงอันโหดร้ายของการคอร์รัปชันในราชสำนัก
ครับ
เธอต้องไปขอความช่วยเหลือจากรัฐมนตรีคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ยื่นข้อเสนอที่เลวร้ายให้เธอต้องยอมพลีกายเพื่อแลกกับอิสรภาพของคนรัก
โห แล้วเธอทำยังไงครับ
คือตอนนั้นเธอสับสนมาก ก็เลยไปขอคำปรึกษาจากผู้สารภาพบาปของเธอ
แล้วบาทหลวงว่ายังไง
เขากลับให้คำแนะนำที่คลุมเครือมากค่ะ บอกว่าเธอคงเข้าใจผิดไปเอง แต่สิ่งที่รัฐมนตรีทำน่ะย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนใหญ่คนโตในราชสำนัก
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเขากล้าเขียนวิจารณ์โครงสร้างอำนาจที่เชื่อมกันระหว่างรัฐกับศาสนาได้ตรงๆแบบนี้
เสี่ยงมากค่ะ โวลแตร์เองก็เคยติดคุกที่บอสติล ถูกเนรเทศมาหลายครั้งเพราะงานเขียนของเขา
การเขียนแบบนี้ก็เหมือนเอาไม้ไปแหย่รังแตนเลย
ใช่เลยค่ะ เขาชี้ให้เห็นเลยว่าสถาบันศาสนาที่ควรจะเป็นที่พึ่งทางศีลธรรม กลับกลายเป็นเครื่องมือรับใช้อำนาจรัฐไปซะอย่างนั้น สุดท้ายแล้วแซงอีฟส์ก็ช่วยคนรักออกมาได้ แต่ก็ต้องแลกด้วยราคาที่แสนแพง
เธอเสียชีวิตเหรอครับ
ค่ะ เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากการเจ็บป่วยความบอบช้ำทางใจ เรื่องราวมันเลยเปลี่ยนจาก comedy ในช่วงต้นกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่มืดมนอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ฟังดูแล้วมันมีสองส่วนที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ จากเรื่องตลกเสียดสีตอนต้นกลายมาเป็นโศกนาฏกรรมที่หดหู่มาก วอลแตร์เขากำลังจะบอกอะไรเราด้วยการผสมสองอารมณ์นี้เข้าด้วยกันครับเนี่ย
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ คือบทความจากสารคดี แล้วก็ข้อมูลจากศูนย์หนังสือจุฬา มักจะจัดให้คนเถื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกับซาดิก แล้วก็กองดิด ในฐานะสามสุดยอดปรัชญานิยาย หรือ Conte Philosophique ของวอลแตร์
ปรัชญานิยาย Conte Philosophique คำนี้มันต่างจากนิยายทั่วไปยังไงครับ
คือมันไม่ใช่นิยายที่เล่าเรื่องเพลินๆอย่างเดียวค่ะ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่นักคิดในยุคเรืองปัญญาใช้เพื่อสำรวจแนวคิดทางปรัชญา
อ๋อ คือใช้เรื่องเล่ามาอธิบายปรัชญาให้มันสนุกขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตัวละครในเรื่องมักจะเป็นตัวแทนของแนวคิดต่างๆ มากกว่าจะเป็นมนุษย์ที่ซับซ้อนจริง ๆ แบบนิยายสมัยใหม่ จุดประสงค์หลักคือการกระตุ้นความคิดตั้งคำถามกับคนอ่านค่ะ
แล้ว3เรื่องนี้มันตั้งคำถามต่างกันยังไงบ้างครับ
แต่ละเรื่องมีเป้าหมายต่างกันไปค่ะ อย่างซาดิกก็จะตั้งคำถามเรื่องโชคชะตา เทวลิขิต
ส่วนกองดิดที่ดังที่สุด ก็จะโจมตีปรัชญามองโลกในแง่ดีแบบหลับหูหลับตา
ใช่ค่ะ ที่เชื่อว่าทุกอย่างในโลกนี้ดีที่สุดแล้ว ซึ่งวอลแตร์มองว่ามันเป็นการเพิกเฉยต่อความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นจริง
แล้วคนเถื่อนล่ะครับ อยู่ตรงไหนใน3เรื่องนี้ ดูเหมือนจะเจาะจงกว่า2เรื่องแรก
ถูกต้องเลยค่ะ คนเถื่อนมีความสมจริง แล้วก็พุ่งเป้าโจมตีไปที่สถาบันทางสังคมของฝรั่งเศสแบบเฉพาะเจาะจงมาก ทั้งศาสนจักร รัฐบาล กระบวนการยุติธรรม
ไม่ได้เป็นการผจญภัยไปทั่วโลกเหมือนในกองดิด
ไม่ใช่เลยค่ะ อันนี้เหมือนการผ่าตัดสังคมฝรั่งเศสให้ดูกันเน้นๆ ซึ่งข้อมูลจากมูลนิธิวอลแทร์เองก็ยืนยันเรื่องนี้ โดยบอกว่าวอลแทร์เคยพูดกับผู้จัดพิมพ์ของเขาเลยนะคะว่าเรื่องนี้ดียิ่งกว่ากองดิดเสียอีก เพราะมันสมจริงกว่า
ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะครับ พอฟังเนื้อเรื่องแล้ว มันดูจับต้องได้และเจ็บแสบกว่าจริงๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นโดยสรุปแล้วสารที่วอลแทร์ต้องการจะสื่อผ่านเรื่องนี้จริงๆ คืออะไรครับ
โดยภาพรวมนะคะ วอลแทร์กำลังใช้เรื่องนี้เพื่อสนับสนุนแนวคิดแบบเทวนิยมหรือ Deism ซึ่งเป็นแนวคิดที่แพร่หลายมากในหมู่ปัญญาชนยุคนั้น
เทวนิยมช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะคะ แนวคิดเทวนิยมของวอลแทร์จะมองว่าพระเจ้าเป็นเหมือนช่างทำนาฬิกา
ช่างทำนาฬิกา
คือพระองค์ได้สร้างโลกที่สมบูรณ์แบบนี้ขึ้นมา วางกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติไว้ แล้วก็ปล่อยให้มันเดินเครื่องไปเองตามกฎนั้น ไม่ได้ลงมายุ่งเกี่ยวทำอภินิหารหรือแทรกแซงชีวิตประจำวันของมนุษย์อีก
อ๋อ คือเชื่อในพระเจ้าผู้สร้าง แต่ไม่เชื่อในศาสนาที่เป็นสถาบัน
ถูกต้องค่ะ เขาไม่เชื่อในสถาบันศาสนาที่เต็มไปด้วยพิธีกรรม ความงมงายที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง ดังนั้นเขาจึงสนับสนุนการใช้เหตุผล ขันติธรรมทางศาสนา แต่ในขณะเดียวกันก็โจมตีความคลั่งไคล้ ความน่าซื่อใจคดอย่างรุนแรง
เขาเลยใช้อารมณ์ขันกับโศกนาฏกรรมในเรื่องนี้ เพื่อแสดงให้เห็นว่าสังคมของผู้มีอารยะนี่แหละ ที่กลับทำตัวป่าเถื่อนซะเอง
ใช่เลยค่ะ สร้างความทุกข์ทรมานให้ผู้คนซะเอง
ดังนั้นเราจึงได้เห็นเรื่องราวที่เป็นทั้งสุขนาฏกรรมในช่วงต้น เป็นโศกนาฏกรรมความรัก แล้วก็เป็นบทวิพากษ์การเมืองที่ดุเดือด ทั้งหมดอัดแน่นอยู่ในเล่มเดียว โดยใช้ตัวละครคนเถื่อนมาเปิดโปงให้เห็นว่าใครระแน่ที่ป่าเถื่อนอย่างแท้จริง
ถูกต้องค่ะ และเรื่องนี้ยังทิ้งคำถามที่สำคัญมากๆเอาไว้ให้เราขบคิดต่อด้วยนะคะ
คืออะไรครับ
คือในตอนท้ายเรื่องเนี่ย หลังจากผ่านประสบการณ์เลวร้ายมาทั้งหมด ตัวเอกของเราเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เขาไม่ได้ซื่อบริสุทธิ์เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาได้เรียนรู้ปรัชญา วิทยาศาสตร์ ศิลปะ ตอนที่อยู่ในคุก เขากลายเป็นผู้มีอารยะที่สมบูรณ์แบบผ่านความทุกข์และการเรียนรู้
ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดคำถามย้อนกลับมาที่ตัวเราเองสินะครับ ว่าการกลายเป็นผู้มีอารยะที่แท้จริงนั้นมันหมายถึงอะไรกันแน่
ใช่ค่ะ มันคือการปรับตัวให้เข้ากับบรรทัดฐานของสังคมที่อาจจะฉ้อฉล หรือมันคือการพัฒนาสติปัญญาและคุณธรรมจากการเผชิญหน้ากับความอยุติธรรมโดยตรง
เป็นคำถามที่ยังคงท้าทายความคิดของเราไม่ต่างจากในศตวรรษที่ 18 เลยนะครับ
จริง ๆ ค่ะว่าสุดท้ายแล้ว อารยธรรมที่แท้จริงนั้น วัดกันที่รูปแบบภายนอก พิธีกรรมที่สวยหรู หรือวัดกันที่แก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ ความยุติธรรมและความเห็นอกเห็นใจกันแน่
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
และสำหรับวันนี้รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ